One News ตรงไปตรงมา
3 วันที่ผ่านมานะคะเราได้พาคุณผู้ชมไปติดตามการประชุมหาทางออกวิกฤตศรัทธาพระพุทธศาสนาของ 5 ประเทศแห่งดินแดนสุวรรณภูมินะคะซึ่งมีการจัดการเสวนาขึ้นที่ประเทศกัมพูชา
ครับ ครับ
วันนี้นำเสนอเป็นวันที่ 3 แล้วค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะพาไปเที่ยวกันบ้างนะครับ เราจะพาไปดูที่ปราสาทบายนนะครับ ซึ่งเป็นปราสาทแห่งแรกที่สร้างตามแบบศิลปะบายน ซึ่งพุทธศาสนานิกายมหายานนะครับ ซึ่งเป็นการบ่งบอกถึงความรุ่งเรืองของที่สุดในพุทธศาสนาในประเทศกัมพูชา เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรเราไปดูกันครับ
ปราสาทบายนตั้งตระหง่านอยู่กลางเมืองนครธม ปราสาททั้ง 54 ปราง สลักเป็นพระพักตร์ของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรทั้ง 4 ทิศ มีจำนวนมากถึง 216 หน้า มีรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา แสดงถึงความห่วงใยในการดูแลทุกสุขของประชาชน จนได้รับการเรียกขานว่าเป็นรอยยิ้มแห่งบายน ปราสาทแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นช่วงพุทธศตวรรษที่ 18 เป็นปราสาทหลวงของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เป็นการนำหินมาวางซ้อนกัน จนเกิดเป็นรูปร่างที่สวยงาม ตามแบบฉบับศิลปะบายน ศาสนาพุทธนิกายมหายาน ไม่เหมือนกับการสร้างปราสาทในรูปแบบเดิม เนื่องจากพระองค์ทรงเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ต่างจากยุคก่อนที่กษัตริย์หลายพระองค์นับถือศาสนาพราหมณ์และฮินดู
กษัตริย์องค์นี้ถือว่ามีความศรัทธามากๆนะครับในการที่จะ สร้างปราสาท บายนขึ้นมาแล้วก็สร้างทุกปราสาทที่อยู่ในเมืองเขมรเนี่ยที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาว่าท่านเนี่ยค่อนข้างที่มีความศรัทธากับ ศาสนาพุทธของเรามากนะครับ
แม้เวลาจะผ่านไปกว่า 800 ปี แต่สถานที่แห่งนี้ยังมีความสวยงามและคงคุณค่า เป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาในยุครุ่งเรือง
ความภูมิใจที่เราเป็นคนเขมรเรามีความภูมิใจมากที่บรรพบุรุษได้ทิ้งสมบัติมหาศาลไว้ให้กับเราเนาะให้ลูกหลานได้ ทำหากินนะครับชั่วลูกชั่วหลานถือว่าเรามีความภูมิใจมากๆนะครับ
ปัจจุบันปราสาทบายนตั้งอยู่ในเมืองเสียมราฐประเทศกัมพูชา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่มีนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศหลั่งไหลมาสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ถึงปีละกว่า 2 ล้านคน ทิติยาเกตการรายงาน
One News ตรงไปตรงมา